ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกัมพูชาอยากให้อาจารย์ไพศาลวิเคราะห์เรื่องกัมพูชาหน่อยนะครับ ว่าเรื่องเกี่ยวกับบ่อนที่จังหวัดตราดรวมไปถึงเนี่ยท่าทีของฮุนเซนเขาบอกว่าปิดด่านสิบร้อยปีเขาก็ไม่กระเทือนนะครับ
คือฮุนเซนนี่แกปากเสียนะครับแกโม้คุยโวโอ้อวดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็คือหลอกชาวเขมรนั่นแหละว่า ต่อให้ไทยปิดด่านร้อยปีเขมรไม่เดือดร้อนถามไม่เดือดร้อนได้ไงไปดูหลักฐานชายแดนนี่ครับ ตอนนี้คนเขมรพยายามหนีกลับเข้ามาทำงานเมืองไทยกำลังหนีกลับเข้ามาวันหนึ่งเป็นร้อยๆคนนะครับแล้วแต่หนีตลอดแนวเพราะอะไรอยู่ที่นั่นนะครับรายได้ไม่มี เฉพาะคนชายแดนแต่ละวันเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้นะครับวันละหมื่นคนเข้ามาหา รายได้รายวันจากประเทศไทยนะครับ และทั้งประเทศเป็นแสนคนตอนนี้เรียกกลับไปรายได้ไม่มีคนแสนคนรายได้เดือนละหมื่นนะครับหายไปเท่าไหร่ ไม่มีแล้วต้องไปกินใช่ไหมตอนนี้เขมรมันไม่มีกิน ของอุปโภคบริโภคก็ขาดแคลนหมดจึงขนหนีภาษีกันเป็นว่าเล่นนะครับหนุน ขนของกันเนี่ยเนี่ยที่เขมรสั่งปลดไปใครคนหนึ่งนี่ครับไอ้ผู้รองผู้ว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าปล่อยปละให้มีการขนสินค้าข้ามแดนหนีภาษีนะครับ เนี่ย นั่นก็หมายความว่าเขาเดือดร้อนแต่ว่าไอ้คนขี้โม้มันก็โม้ไปเรื่อยนะครับว่ากูไม่ปิดร้อยปีกูก็ไม่เดือดร้อนจริงเดือดร้อนจะตายถ้ามันมากราบได้เนี่ยเงียบๆมันมากราบแล้วนะครับ และตอนนี้ไม่เห็นเลยครับข้าราชการเขมรตามชายแดนเนี่ยพยายามค้าของหาแอบซื้อจากเมืองไทยซื้อจากเมืองไทยโดยตรงไม่ได้ก็ไปซื้อผ่านประเทศลาวนะครับเพราะผมต้องเตือนว่าในการส่งของไปลาวตอนนี้ต้องกวดขันนะครับถ้าส่งไปให้พี่น้องลาวใช้เนี่ยก็ว่าไปแต่ถ้าส่งเข้าไปเขมรต้องสกัดครับ นี่ก็เป็นการดำเนินสงครามอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นที่บอกเขมรไม่เดือดร้อนอย่าไปเชื่อมันนะครับเป็นคนขี้โม้ไม่อะไรครับมันโม้ได้ทุกเรื่องแหละ มันบอกว่ามันไม่กล้ายิง เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่ากลัวว่าอเมริกาโกรธถามว่าวันนี้เขมรมีอะไรที่จะยิง เอฟ สิบหก ได้ไม่มีครับไม่มี และไอ้ไอ้ขีปนาวุธวิพิสัยไกลหนึ่งร้อยสามสิบตารางกิโลเมตรมันยิงได้เมื่อไหร่มันมีเหมือนเหมือนเหมือนกับมีไอ้ไอ้รถฉีดน้ำไว้คันหนึ่งนะครับเพราะมันจะใช้ได้เนี่ยจีนเขาต้องเปิดรหัส ให้มันใช้ว่ามันจึงใช้ไม่ได้นะครับมีอยู่หกเครื่องนั่นเองครับมันไม่มีปัญญาจะสอยหรอกครับอย่าว่าแต่จะสอย เอฟ สิบหก เลยนะครับจะจะยิงไอ้โดรนชายแดนยังทำไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเขมรเนี่ยที่มันยังกำเริบได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะมันปรับหลักนิยมอาวุธมาก่อนไทย คือประเทศไทยเราเนี่ยเราเนื่องจากเราไปอิงตะวันตกมาก หลักนิยมอาวุธเราเลยก็ไปอิงตะวันตก หลักนิยมอาวุธตะวันตกคืออะไร ในการทำศึกสงครามเขาจะให้ความสำคัญแก่ ยุทโธปกรณ์สามชนิดหนึ่งเครื่องบิน สองปืนใหญ่สามรถถัง ดูย้อนหลังไปครับสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยหาอะไร หาไอ้สามสิ่งนี้ทั้งนั้น กองทัพอากาศก็ต้องการซื้อเครื่องบิน กองทัพเรือก็ต้องการซื้อเรือรบเรือดำน้ำกองทัพบกก็จะซื้อ อ่าปืนใหญ่ซื้อรถถัง ล่าสุดนะครับในสมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ยก็ไปซื้อรถถังสไตรเกอร์มาตั้งแปดสิบคันได้รับแถมมายี่สิบคันเป็นรถถังที่เขาปลดประจำการแล้วนะครับเพราะมันถูกยิงกระจุยเป็นขนมปังมาจากอัฟกานิสถานจากอิรักซีเรียและแอฟริกาอเมริกาจนต้องถอนออกมาใช้ไม่ได้แล้วก็ถอนจะไปขายฟิลิปปินส์รัสเซียบอกฟิลิปปินส์ว่าอย่าซื้อเลยนี่ของสับปะรังเคคุณซื้อขยะมาทำไมฟิลิปปินส์มันเชื่อรัสเซียมันไม่ซื้อเขาเลยมาขายให้ไทยครับให้ไทยซื้อไปสองล็อตนะครับ ห้าพันล้านกับ สามพันล้านเราซื้อ แปดพันล้านนั่นได้มาเนี่ยแล้วใช้ได้ไหม ไม่ได้ออกรบเลยเพราะถ้าออกรบเขมรมันมีขีปมันมีขีปนาวุธแบบหนึ่งนะครับที่สามารถยิงรถถังนี้ให้กระจุยได้ตั้งแต่ไม่เห็นตัวเพราะหลักนิยมอาวุธของเรายังเป็นแบบเก่าแต่เขมรเนี่ยมันปรับหลักนิยมแล้ว หลักนิยมที่เขมรปรับคืออะไรหนึ่งพยายามสร้างเสริมสร้างขีปนาวุธนะครับ แต่ว่ามันมีข้อจำกัด เพราะจีนจะใช้ขีปนาวุธได้เนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากจีนก่อนและถ้าจะมายิงประเทศไทยจีนเขาไม่ให้มันถึงยิงไม่ได้ครับ อันที่สองมันใช้โดรน เขมรนี่มีโดรนมากกว่าประเทศไทยหลายสิบเท่านะครับ วันนี้ประเทศไทยมีโดรนนักกี่ลำเห็นไหมครับภาคประชาชนต้องไปเรียรายเงินกันบริจาคท่านอาจารย์ปานเทพ มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะครับเรียรายเงินไปบริจาคกี่รอบแล้ว คุณกันนะครับ เรียรายไปบริจาคกี่รอบแล้วการที่กองทัพต้องอาศัยอายุทโธปกรณ์จากการบริจาคของประชาชนเนี่ยมันน่าอนาจใจสักเพียงไหนครับถามว่ารัฐบาลไม่มีเงินหรอครับมีเงิน แต่รัฐบาลทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ผมได้พูดเสนอทางโทรทัศน์เนี่ยหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับให้จัดตั้งงบประมาณให้เบิกงบประมาณงบกลางนะคืองบกลางคืองบที่สามารถใช้นอกเหนือจากที่ตั้งในงบประมาณและจำเป็นเอาไปใช้ได้ให้รัฐบาลสั่งให้ใช้งบกลางเนี่ย ห้าพัน ล้านบาท และมอบให้รัฐมนตรีกลาโหมประสานงานสามเหล่าทัพ นะครับ เพื่อพิจารณาจัดหาโดรนมาใช้ประจำการ เพื่อให้หลักนิยมของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยโดรนนี่มีสามชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าโดรนสอดแนม มันบินขึ้นไปในอากาศลอยอยู่ในอากาศหนึ่งวันสองวันหรือห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงตามประเภทของโดรนนะครับ เดี๋ยวนี้ในโลกเนี่ยไม่มีใครเขาใช้ทหารไปเดินลาดตระเวนให้ถูกยิงซุ่มยิงตายรายวันเหมือนประเทศไทยแล้วนะครับเขาใช้โดรนสังเกตการณ์ขึ้นไปโดรนนี้เมื่อขึ้นไปบินสังเกตการณ์นะครับจะให้บินไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ประเภทของโดรนนะครับ มันก็จะรายงานสภาพเนี่ย เข้ามายังศูนย์บัญชาการ ซึ่งเป็นระบบ ไอทีทั้งหมดนะครับไอ้ศูนย์บัญชาการก็จะตรวจว่ามันมีความเคลื่อนไหวอะไร ถ้าพบความเคลื่อนไหวที่อันตรายเช่นข้าศึกกำลังจะมาฝังทุ่นระเบิดนะครับมันเห็นปั๊บมันก็รายงานไปที่กองบัญชาการ กองบัญชาการมันก็จะสั่งโดรนชนิดที่สองขึ้นไปโจมตีเลย ไปยิงถล่มไอ้บ้านั้นนะที่กำลังขุด หลุมฝังทุ่นระเบิดนะครับยิงคาที่ตายเลยหรือไปโจมตีหน่วยทหารสมมติว่าทหารกำลังเคลื่อนกำลังเข้ามาเนี่ยไอ้โดรนนี้เข้าไปโจมตีเลยนะครับนี่เรียกว่าโดรนโจมตี
อือฮึ
ซึ่งมันเหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นแต่มันไม่มีคนนะครับนี่โดรนชนิดที่สอง
อืม
ชนิดที่สามเรียกว่าระบบแอนตี้โดรน คือระบบต่อต้านการโจมตีของโดรน ระบบที่ต่อต้านการโดรนลาดตระเวนของข้าศึกต้องใช้โดรนสามประเภทนี้ เวลานี้นะครับเขมรมันมีโดรนเยอะเป็นพันๆลำนะครับมันได้มาจากจีน เดี๋ยวมันเอามาซุ่มไว้ที่ กองพลน้อยสองกองที่อยู่ด้านแนวหลังแนวชายแดนไทยเขมรเนี่ยแล้วอยู่ที่กองพันอีกพิรบพิเศษอีกสองกองนะครับพันโดรนส่วนมากของเขมรที่จัดหามาในระยะห้าปีมานี้นะครับ มันจึงมาวางกำลังประจำการไว้เนี่ยชายแดนไทยด้านหลังแนวหมู่บ้านที่มันบุกรุก เขตไทยนะครับ ทีนี้กองทัพไทยจับพลัดจับผลูเนี่ยในสงครามหกวันวันที่สองก็ส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นไปถล่มไอ้ฐานบัญชาการของกองพลน้อยสองกองนี้และกองพันอีกสองกองพันราบเรียบพนาศูนย์ไอ้โดรนทั้งหลายห้าหกพันลำที่เขมรเอามาประจำการถูกทำลายเกลี้ยงไม่เหลือนะครับ แต่มันก็ยังมีอีกเยอะตอนนี้มันกำลังลำเลียงโดรนเนี่ยเข้ามาจากแนวหลังนะครับ เห็นไหมครับมันบินลาดตระเวนเข้ามาลุกล้ำแดนไทยวันหนึ่งเป็นร้อยลำนะครับ บินขึ้นมาในบริเวณกองทัพภาคสองมั่งกองทัพภาคที่หนึ่งมั่ง บางครั้งก็บินเข้าไปใกล้ จังหวัดโคราชนะครับ นั่นนึกดูสิครับถ้ามันโจมตีขึ้นมาว่ายังไง การโจมตีรัสเซียที่เสียหายมากก็โดนโจมตีนี้เข้าไปนะครับ ที่อิสฟาฮันของอิหร่านที่อิสราเอลแอบไปโจมตีเนี่ยก็ใช้โดรนไปโจมตีนะครับโดรนมันบินไปไม่ถึงหรอกแต่มันใช้วิธียังไง เอาโดรนนี่นะครับใส่ไว้ในรถกระบะหรือรถบรรทุกแล้วเอาผ้าเต็นท์คลุมมีคนคุมไป สามสี่ คนนะครับไปเป็นก็เอารถเนี่ยเข้าไปใกล้เป้าหมายแล้วก็เปิดไอ้ผ้าเต็นท์ขึ้นแล้วก็ปล่อยโดรนบินขึ้นบนอากาศ
อืม
คนกำกับหนึ่งคนเนี่ยมันสามารถควบคุมโดรนเนี่ยได้ห้าร้อยลำห้าสิบลำครับห้าสิบลำ
โอ้โฮ
พัดมันถึงโจมตีอิหร่านเสียหายแม่ผู้บัญชาการกองกำลังปฏิวัติอิสลามเสียชีวิตแม่ทัพนายกองนักวิทยาศาสตร์เสียชีวิตตั้งเป็นหลายสิบคนรัสเซียเสียหายมากก็เพราะวิธีการแบบนี้ วันก่อนนะครับเป็นโชคดีของประเทศไทย มีการตรวจพบรถกระบะคันหนึ่งซึ่งโฉมหน้าจะมากรุงเทพ ไอ้รถกระบะคันนี้เป็นรถกระบะเป็นทำนองรถผลไม้นะครับมีผ้าเต็นท์สีดำคลุมมาหน่วยงานความมั่นคงโดยรับแจ้งจากประชาชนผิดสังเกตว่าไอ้คนนี้มันไม่ใช่คนไทยไม่ใช่พ่อค้านี่มีหน้าพิเศษก็เลยแจ้งเขาเลยไปจับไปค้นดูปรากฏว่าไงพอเปิดผ้าเต็นท์น่ะมันมีโดรนอยู่ร้อยลำครับ และมันโฉมหน้าจะมากรุงเทพสมมุตินะครับ
อืม
มันเข้ามาถึงเนี่ยเข้ามาถึง ถนนลาดดำเนินนะครับ มันก็ปล่อยโดรนขึ้นนะครับไปที่ทำเนียบขณะที่ประชุมครม.สักชุดหนึ่ง และปล่อยเข้าไปที่รัฐสภาขณะที่กำลังประชุมสภาสักชุดหนึ่งประเทศไทยไม่ฉิบหายเลยครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ไอเหตุการณ์เหล่านี้เราอย่ามองข้ามไอ้ผมนี่เป็นพลเรือนนะครับแต่ผมสอนโรงเรียนทหารมาสามสิบปีแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นครูสอนทหารนะครับ เป็นสอนวิชาการทหารมาสอนทั้งวปอสอนทั้งโรงเรียนเสนาธิการสอนทั้งกรมข่าวผมก็สอนมาเรื่อยๆแต่ผมไม่มาคุยโม้อวดเดี๋ยวรัฐบาลก็เหม็นขี้หน้าเขาบอกเฮ้ยอย่าไปเชิญไอ้ไพศาลมาพูดเลยมันพูดรำคาญอย่าไปเชิญมันมาผมก็ไม่บอกใครแต่นี่มาบอกที่เนี่ยผมก็เป็นให้ความสนใจในเรื่องความมั่นคงของประเทศ ผมทำงานกับพลเอกชวลิตเรื่องนี้มาโดยเฉพาะ สามถึงสี่สิบ ปีเนี่ยผมจึงมีความสังเกต และมีความเฉลียวไม่ได้ฉลาดแต่ผมเฉลียว ว่าการที่รถไอ้กระบะบ้าคันนี้นะครับมันโฉมหน้ามากรุงเทพ มันมาทำไมล่ะครับ มันไม่มาเที่ยว สวนสัตว์หรอครับ หรือมันไม่มา นั่งกินข้าวอยู่แถวราชดำเนินหรอครับมันต้องมีวัตถุประสงค์ และวัตถุประสงค์นั้นถ้ามันเป็นวัตถุประสงค์เดียวกับที่อิสราเอลไปโจมตีเมืองอิสฟาฮานของอิหร่านหรือวัตถุประสงค์เดียวกับที่ ยูเครนก็ส่งรถบรรทุกเข้าไปทำลายในมอสโกแล้วอะไรจะเกิดขึ้น เราจะรับมือไหมอยู่ไหมไม่อยู่ครับสมมติเนี่ยมันมาปล่อยโดรนห้าสิบลำนะครับไปที่ทำเนียบห้าสิบลำไปที่ รัฐสภานะครับเรารับมือได้ไหม รู้ตัวทีก็ถล่มหมดแล้วนะครับ แล้วเราจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงเมื่อเราเฉลียวแล้วเราต้องต้องระวังป้องกันแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาคิดเรื่องนี้และเขาเตรียมการเรื่องนี้แต่รัฐบาลนี่ครับ ผมเสนอท่านนายกอนุทินผ่านรายการนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชนช่วยกันออกออกปากออกเสียงนะครับช่วยบอกท่านนายกทีเถอะหรือถ้าทีมงานท่านฟังอยู่นะครับว่านายไพศาลเสนอให้ท่านนายกอนุทินจัดงบกลาง ห้าพัน ล้านนะครับงบกลางมีเหลือเยอะแยะตอนนี้งบประมาณปีเก้าออกแล้วนะครับจัด
ครับ
ห้าพัน ล้านแล้วเชิญรัฐมนตรีกลาโหมมาบอกว่าเอาผมจัดงบกลางให้ ห้าพัน ล้านท่านไปประชุมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับ ให้รีบจัดหาโดรนสามชนิดนี่มาประจำการให้ได้ภายในไม่เกินยี่สิบวัน แล้วแจกจ่ายไปประจำการตามกองทัพภาคต่างๆนะครับแล้วถ้าต้องการเพิ่มให้บอกมาแค่นี้ก็เท่ากับติดอาวุธยุคใหม่ให้กับกองทัพปรับหลักนิยมอาวุธนะครับ และต่อไปนี้เลิกเสียทีนะครับพี่น้องนายทหารทั้งหลายในกองทัพเนี่ยท่านต้องคิดว่าหลักนิยมอาวุธเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่าคิดซื้อรถถังอีกอย่าคิดซื้อปืนใหญ่มากไปให้คิดซื้อโดรนให้คิดซื้อขีปนาวุธนะครับดูเวลานี้สิครับเยเมนทำสงครามเนี่ยใช้ขีปนาวุธไม่มีเครื่องบินสักลำหนึ่งใช้ขีปนาวุธใช้โดรนทั้งนั้นใช้สองอย่างอิหร่านก็ใช้สองอย่างนะครับ
อืม
ใช้โดรนกับใช้ขีปนาวุธ แล้ววันนี้เนี่ยเรายังจะไปใช้ไอ้หลักนิยมแบบเก่า ไปซื้อรถถังให้เหม็นนะครับสงครามยูเครนไปดูนะครับสงครามแบบไหนเนี่ยรถถังเป็นเป้านิ่งนะครับเขายิงกระจุยกระจายทีสามสิบคันห้าสิบคันเนี่ยไม่มีทางสู้เลยรู้ตัวทีถูกยิงกระเจิงแล้วนะครับและปืนใหญ่ก็เหมือนกัน ยิ่งปืนใหญ่อัตราจรนะครับพอยิงแล้วต้องหนีเพราะเดี๋ยวเขายิงสวนมา ต้องวิ่งหนีวันนี้เขาจะขีปนาวุธหมดแล้วครับขีปนาวุธประจำกายขีปนาวุธติดรถเล็กขีปนาวุธเคลื่อนที่เองนะครับต้องใช้หลักนิยมอาวุธใหม่แล้วตอนนี้หลักนิยมอาวุธแยกเป็นสองค่ายชัดเจนคือแบบตะวันตกกับแบบตะวันออก และแบบตะวันออกเนี่ยครับที่ใช้กันอยู่เนี่ยในโลกเนี่ยมันมีความก้าวหน้าทันสมัยและราคาถูก เราซื้อปืนใหญ่ ตัวนึงเนี่ยครับใช้เงินเท่าไหร่ใช้ขีปนาวุธได้เป็นร้อยลูกนะครับ หรือเราซื้อรถถังมาหนึ่งคันเนี่ย ซื้อโดรนได้ซื้อซื้อขีปนาวุธได้เนี่ย เป็นร้อยลูกพันลูกนะครับ มันจะไม่ดีกว่าหรือนี่คือหลักนิยมที่เปลี่ยนไปแล้วพี่น้องนายทหารทั้งหลายฟังเสียงผมแล้วนะครับ ก็ขอให้เข้าใจเถิดว่า วันนี้หลักบัดนี้นะครับหลักนิยมอาวุธเปลี่ยนแปลงไปแล้วการศึกสงครามในยุคใหม่เปลี่ยนแปลงไปแล้วแม้กระทั่งกำลังพลนะครับต้องคิดแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะเรียนว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีนนะนายทหารรุ่นใหม่เนี่ยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีทั้งนั้น ทำไมเขาเอาเด็กกว่าเด็กไปเลยครับขณะที่ทหารอเมริกันเนี่ยอายุสามสิบกว่า มันต่างกันครับผมถามคนจีนนะครับว่าทำไมคุณเอาเด็กมาเป็นทหารก็บอกนี่แหละเหมาะที่สุดเพราะเด็กรุ่นใหม่เหมือนครับมันเกิดมาพอรู้ความเนี่ยมันกดคอมพิวเตอร์ใช้เป็นแล้วไอ้พวกเราไปเรียนในโปรแกรมต่างๆโอ้โหเรียนกันกว่าจะเข้าใจได้นะยากชิบหายแล้วเรียนแล้วก็ใช้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นพวกฝรั่งเนี่ยที่มันเอาคนอายุมากไปเป็นทหารนะครับกว่ามันจะไปเรียนใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มันใช้เวลาและใช้ก็ไม่คล่องไอ้พวกคนจีนมันนั่งหลับตานะครับบนเครื่องบินเนี่ยมันกดโน่นกดนี่ยิงระเบิดเถิดเทิงหมดแล้ว ปากีสถานก็กำลังเอาแบบอย่างแบบนี้นี่คือหลักนิยมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วทั้งในด้านอาวุธและการและกำลังพลครับ แล้วเราจะไม่คิดเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือครับยังจะไปหลงฝรั่งไปถึงไหนกัน
อื้อฮือ ต้องบอกว่าอาจารย์ไพศาลรอบรู้มากๆ โดยเฉพาะมาเรื่องเกี่ยวกับการหลักอาวุธของสมัยใหม่นะครับ ที่ทหารไทยเราจะต้องปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง เขาเลิกใช้รถถังกันแล้ว เอ่อ เพิ่ง เพิ่งจะทราบกันนะครับ เอ่อ คำถามสุดท้ายจะถามอาจารย์ไพศาล เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย มันมี เอ่อ สงครามถล่มสามปอเยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับการที่ปล่อยปละละเลยให้มีการสร้างบ่อนล้ำพรมแดนไทยที่จังหวัดตราดนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนการให้สร้างบ่อนขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ในฐานะอาจารย์ไพศาลเนี่ย วิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงครับ
ความจริงผมไม่อยากพูดเรื่องนี้มากครับมันเสียหายแก่ฝ่ายทหารเขา แต่เรื่องนี้มันก็เป็นความจริงนะครับวันนี้ในประเทศไทยมีใครไม่รู้บ้าง ว่ามีการปล่อยปละละเลยให้มีการสร้างบ่อนนะครับคือเขมรสร้างด้วยไทยสร้างด้วยร่วมกันสร้างด้วยนะครับสร้างบ่อนตลอดแนวชายแดนด้านจังหวัดตราดนี่นะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยและเมื่อไม่สร้างเปล่านะครับตัดถนนเข้าไปให้เขาอีกและทำให้เขมรเข้ามายึดครองดินแดนไทยนะครับเวลานี้เท่าที่รู้เนี่ย อีกสิบกว่าแห่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเขมรเนี่ยก่อนสงครามหกวันเนี่ยเขมรยึดดินแดนไทยเข้าไปยี่สิบสองแห่งนะครับ โดยยึดตามแนวพรมแดนไทยเขมรนี่นะครับที่เกิดปะทะกันเนี่ยในเขตกองทัพภาคที่สองเนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดแห่ง และเราได้คืนมาแล้วนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดแห่งนั้น อันนั้นเนี่ยมันเขมรมายึดลูกยึดไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา แต่มาทางพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตราดนี่นะครับมันยึดมาอีกสิบเอ็ดแห่งนะครับโดยเราไปสมยอมให้มันยึด เช่นไปเข้าหุ้นกันมาตั้งบ่อนนะครับ มาตั้งล้ำมาในเขตไทยมาสร้างสิ่งก่อสร้างและตอนนี้ไม่รู้จะว่ายังไงแบะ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 กันอยู่เนี่ยคนไทยเขาก็อึดอัดเขาก็ด่าเอาสิครับเพราะเรื่องนี้เพื่อศักดิ์ศรีของกองทัพนะครับตัดสินใจเถอะครับ คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เขาอาจจะทำตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วรุ่นใหม่มาก็จัดการเลยครับ เข้าไปเคลียร์เลยครับบ่อนอันไหนอยู่ในเขตไทยเราก็ยึดมาเป็นของไทย ถ้าอยู่ในเขตเขมรก็ปล่อยมันไปนะครับ ถนนที่ตัดเข้าไปเนี่ยก็ไปถึงเขตปลายชายแดนก็ปิดกั้นเสียเท่านั้นเอง ยิ่งปล่อยปละละเลยนะครับกองทัพมีแต่ชิบหายทหารมีแต่เสียหาย โดยเฉพาะกรมฐานราบที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีแต่เสียชื่อเสียหายนะครับรีบทำนะครับ
อืม
ในโลกนี้ไม่มีใครที่ทำอะไรถูกต้องตลอดนิรันดรหรอกแต่ถ้าพลาดไปแล้วต้องรีบแก้อย่าให้มันเป็นหนองเรื้อรังเลยครับมันจะบานเบิกไปจนกระทั่งว่า ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของฐานเสือพระราชินีพังพินาศย่อยยับครับ
อ่ะอาจารย์ไพศาลพูดตรงมากเลยนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
อ่ะอาจารย์ไพศาลพูดตรงนะครับเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับทหารมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทหารกองทัพเรือก็ต้องรีบเข้าไปเคลียร์นะครับรวมไปถึงทหารเสือราชินีก็ต้องไปเคลียร์นะครับตรงแถวกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วปล่อยเอาไว้มันจะเป็นหนองเรื้อรังและจะทำให้ชิบหายกันไปหมดนะครับอย่างที่อาจารย์ไพศาลพูดนะครับก่อนจบรายการต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายการนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้ไทยนะครับ ถั่งเช่ามอเกษตรนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดนะครับคอดี้ไทยนะครับดูรายการขับด้วยจันทร์เสร็จก่อนนอนก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทยนะครับหนึ่งเม็ดตื่นขึ้นมาก็จะได้กระปรี้กระเปร่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โดยเฉพาะสวทุกท่านนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ